온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모.
ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCHA GAMER ค่ะ ก็อยู่กับพัดอีกเช่นเคยนะคะ ในเกม Utopia Origin ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พัดก็จะมาทำคลิปสอนวิธีการจับหมูดำนะคะ แล้วก็วิธีการ อีโว ให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ หลังจากที่เมื่อวานเกมได้ทำการอัปเดตเข้ามาแล้วน้องหมูดำเนี่ยก็สามารถ อีโว ได้แล้วนั่นเองค่ะ ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปดูวิธีกันเลย สิ่งแรกที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็คือขนมไหว้พระจันทร์นั่นเองค่ะ ซึ่งหมูดำเนี่ยเขาจะไม่ได้เกิดตามธรรมชาติทั่วไปนะคะ ไม่ใช่ว่าเดินไปแล้วสามารถเจอได้นะคะ เพื่อนๆจะต้องทำการทำขนมไหว้พระจันทร์นะคะ แล้วก็ไปกินยั่วตรงจุดเกิดน้องนะคะ น้องถึงจะสามารถปรากฏตัวมาให้เราจับได้นั่นเองค่ะ ซึ่งในการทำขนมไหว้พระจันทร์เนี่ย พัดแนะนำว่าให้ทำสูตรไหนก็ได้ที่เพื่อนๆมีทรัพยากรที่จะคราฟได้เยอะๆนะคะ เพราะว่ามันจะต้องใช้เยอะมากจริงๆเนาะ พัดแนะนำนะคะ ขั้นต่ำเนี่ยก็สักประมาณ ห้าร้อย อันนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครมีเยอะจะคราฟไปสัก หนึ่งพัน อันก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เลยเนาะว่าเราจะต้องกินกี่อันน้องหมูถึงจะเกิดนะคะ เลยแนะนำว่าคราฟไปทีละเยอะๆเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลานั่นเองค่ะ ส่วนที่พัดคราฟไปนะคะ ก็จะเป็นรสผลไม้รวมนะคะ มันก็จะใช้ข้าวสตรอเบอรี่แอปเปิลนะคะ ซึ่งเป็นของที่เราสามารถปลูกได้ง่ายๆเลยนะ แล้วก็ไปเก็บได้ง่ายด้วย หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆวาร์ปมาตรงเกาะต้นไม้ตรงนี้เลยนะคะ เกาะเดียวกับที่เราไปฟาร์มของทำยาที่มีตัวหัวไชเท้าเกิดเยอะๆนั่นแหละ ก็ให้วาร์ปมาได้เลยนะคะ แล้วก็เดินมาตรงข้างหน้าเสานิดเดียวเองค่ะ ก็จะมีบ่อน้ำแล้วก็จะมีแก๊งน้องหมูสามตัวอยู่นะคะ ก็ให้เพื่อนๆมาเตรียมตัวรอได้เลยค่ะ แต่ก็อย่าลืมนะคะ ทุกคนอย่าลืมเตรียมอาหารของน้องหมูดำไปด้วยนะคะ โดยน้องจะกินเป็นดอกไม้ Earth Blossom นะคะ ประมาณ สิบห้า ต้น ซึ่งดอกไม้อันนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถไปฟาร์มได้จากตัวหัวไชเท้าที่อยู่ในเกาะเลยค่ะ เดี๋ยวพัดจะแปะรูปไว้ให้นะคะ ว่ามัน drop จากตัวไหนเนาะ พอเราได้เอ่ออาหารมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรามายืน standby รอเวลาที่อยู่ตรงนี้เลยค่ะ โดยน้องหมูดำเนี่ยเขาจะเกิดหลังเที่ยงคืนนะคะ ให้ดูเวลาในเกมเป็นหลัก พอเที่ยงคืนปั๊บแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็กดกินอาหารยั่วน้องได้เลยนะคะ กดไปเรื่อยๆเลยเนาะ ซึ่งอันเนี้ยก็บอกไม่ได้นะคะ ว่าจะต้องกินกี่อันนะคะ ก็กดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเกิดนั่นแหละ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมพัดถึงบอกให้ทุกคนคราฟมาเยอะๆนะคะ บางคนแบบกดอันสองอันแล้วเกิดก็มี หรือบางคนกดเป็นร้อยเป็นพันไม่เกิดก็มีนะคะ แล้วแต่ดวงเลยจริงๆเนาะ อ่ะ อันนี้พัดก็ เอ่อ ถ้าจะไม่ผิดก็คือกดไปประมาณร้อยกว่าอันนะคะ ประมาณร้อยกว่าอันถึงจะเกิดได้เนาะ เวลาที่น้องหมูดำจะเกิดมันจะมีแจ้งเตือนขึ้นหน้าจอแบบ เอ่อ ตัวแบบยาวๆนะคะ เนื้อหาที่มันขึ้นแจ้งเตือนก็ประมาณว่าหมูดำเนี่ยมันมาหาเราเพราะว่าเห็นเรากินตัวขนมไหว้พระจันทร์อยู่นะคะ แล้วก็คือแบบน้ำตาคอเบ้ามาเลยนะ คือน้องอยากกินนั่นเองค่ะ แล้วก็กดไปเลยนี่ อ่ะเห็นไหมเห็นไหมมีแจ้งเตือนขึ้นแล้วหมูก็จะเกิดเลยนะคะพอหมูเกิดมาเนี่ยเราก็ทำการตีสตันอะไรต่างๆเหมือนปกติที่เราจับตัวอื่นเลยเนาะแต่ว่าพยายามเบามือกับน้องนิดนึงนะคะเพราะว่าน้องเวลแค่หนึ่งเองนะคะตีแรงเดี๋ยวมันตายค่ะ อ่ะก็ฟีดอาหารไปเลยนะคะ แล้วก็น้องหมูดำนะคะเขาจะอยู่แค่ประมาณสิบนาทีเท่านั้นนะคะถ้าเกิดแล้วเนี่ยก็ต้องรีบจับนะพอรักแล้วก็กดอ่านจับปกติเลยค่ะมันจะมี quest achievement ลับให้ด้วยนะคะ quest นี้คือไม่ได้ขึ้นบอกนะถ้าเราทำมันถึงจะปลดให้นะคะ ก็ได้น้องหมูมาเรียบร้อยแล้วนะคะ speed เนี่ยเหมือนมันจะล็อกอยู่เท่านี้เลยนะคะทุกตัวเลยเป็นหกหกหกเหมือนกันหมดโอเคเดี๋ยวเราจะเอาน้องไป อีโวกันในขั้นต่อไปเลยค่ะ สำหรับผลไม้ที่ใช้ อีโว นะคะจำเป็นจะต้องหมุนจากวงล้ออันนี้นะคะพอเราหมุนเสร็จเนี่ยก็ให้เอามาแลกนะคะหรือถ้าใครมีผลไม้นี้เลยก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ ไอตัวผลไม้อันนี้นะคะพัดจำไม่ได้ว่าคือเคยได้รับแจกจากกิจกรรมหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามันไม่เคยได้จากกิจกรรมเพื่อนๆก็อาจจะต้องเติมนิดนึงนะคะเพื่อหมุนจากวงล้อออกมาแล้วก็เอามาแลกเนาะก็มา อีโว น้องกันเลยนะคะโดยสำหรับร่างแรกนะคะพัดก็จะใช้ผล อีโว อยู่ที่ประมาณสิบสองผลนะคะผลหนึ่งมันก็น่าจะสุ่มแต้มนะคะแต่ว่าเท่าที่พัดกดเนี่ยมันได้ยี่สิบห้าแต้มทุกรอบเลยนะคะไม่รู้ว่าแบบมันล็อกหรือเปล่านะทุกคน พอร่างสองเนี่ยน้องก็จะมีอานเพิ่มมาด้านหลังนะคะแต่ว่าก็ยังไม่สามารถบินได้นะต้องโวให้ถึงร่างสามก่อนนะคะถึงจะสามารถบินได้ในคลิปมันอาจจะดูตัดไปตัดมานิดนึงนะคะเพราะว่าพัดเอามาแค่ตอนที่พัดกำลังฟีดนะคะตอนที่แรกเนี่ยไม่ได้เอามาเนาะเพราะกลัวว่าแบบมันจะเยินเยอะเกินนะคะก็โดยรวมสรุปทั้งหมดนะคะผลไม้ที่พัดใช้ไปทั้งหมดก็คือประมาณยี่สิบสี่ผลนั่นเองค่ะน้องก็สามารถบินได้เรียบร้อยค่ะซึ่ง speed ในการบินเนี่ยคือเท่ากับเดินเลยนะคะก็ไม่รู้ว่าถ้ามันเท่ากันแบบนี้เราจะเดินทำไมนะคะ นี่นะคะก็มีความบ้องแบวแล้วก็สวยงามนะคะ นี่นะคะก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะเวลาบินก็จะมีความแบบว่าสบายพริ้วๆนะคะแล้วก็ตัวเล็กมากนะทุกคนดูดิมุมมองแบบไม่บังเลยนะคะคือโล่งมากข้างๆคือไม่มีอะไรบดบังได้เลยนะคะเห็นไหมเขาจะมีความชูแขนไว้ข้างหน้าด้วยนะน่ารักนะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่อยากได้แบบว่าสัตว์เก็บไว้นะคะเป็นสายเก็บสัตว์เหมือนพัดเนี่ยก็ควรค่าแก่การไปหามาเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่จะเอาไปใช้งานจริงจังพัดก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะเพราะว่าน้องเนี่ย speed กากมากๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดบางคนไม่เคยได้รับผลไม้ อีโว มาเลยเนี่ยจะต้องเติมเงินไปแบบโวอะไรอย่างเงี้ยพัดว่ามันแบบไม่คุ้มสุดๆไปเลยอะทุกคนแต่ถ้าใครมีผลไม้อยู่ในตู้อยู่แล้วนะคะอันนี้ก็สามารถเอามา อีโว เล่นได้นะคะเพราะว่าไม่รู้จะเอาไปใช้ทำอะไรแบบ อีโว สัตว์สีหมดแล้วก็เอามาโวน้องก็ได้นะคะ ก็ถือว่าแบบเออเป็นสัตว์แรไปอีกหนึ่งตัวเนาะสำหรับวันนี้นะคะพัดก็ฝากเอาไว้เพียงแค่นี้นะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พัดด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย